แต่อันเนี้ยขมจริงๆเพื่อนๆขมมาก ไม่ต่างอะไรกับบอระเพ็ดอะ ขมมันบอระเพ็ดอะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบนะมันก็ขมจริงๆนะเพื่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้จอยจะทำน้ำพริกผัดปลากระป๋องนะเพื่อนๆนะทำแบบสไตล์ที่ว่าเราเคยกินมาตั้งแต่เด็กอะจ้ะนะแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนจะทำกินไม่เหมือนกันจอยจะบอกไว้ก่อนบางคนว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้บ้านฉันไม่ทำแบบนี้บ้านคุณไม่ทำอย่างนั้นอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะจะมีคำถามประมาณนี้เนาะจอยจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่า แต่ละครอบครัวเขาดัดแปลงทำกินไม่เหมือนกันจ้ะนะของจอยจอยก็ทำตามที่ว่าแม่จอยสอนจอยเนาะเคยทำให้จอยกินจอยเคยเห็นแม่ทำยังไงจอยก็ทำเนาะเอาแบบรวบรัดอะเพื่อนๆนะจอยจะไม่ไปตามพงตามพริกตามอะไรทั้งนั้นจ้ะจอยจะใช้พริกผงนะเพื่อนๆนะพริกผงนะมะขามเปียกนะแล้วก็ปลากระป๋องนะเนี่ยปลากระป๋องแบบนี้ไม่ตำนะเพื่อนๆนะพอตอนเราไปคนน่ะเดี๋ยวมันก็ละเอียดจ้ะนะเพราะว่ามันอ่อนอยู่แล้วไงนะจอยก็จะทำทีละเยอะๆจ้ะนะความเผ็ดก็กะเอาจ้ะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่กินเผ็ดก็อย่าไปใส่เยอะจอยจะทำเผ็ดนะเพื่อนๆจอยจะใส่พริกหมดเนี้ย หมดนี้เลยเพราะปลากระป๋องจอยเยอะจ้ะแล้วจอยก็ได้แกงไอ้นี่ด้วยจ้ะเนี่ย ไม่ใช่แกงต้มจืดจ้ะต้มจืดมะระมะระก็เก็บมาจากสวนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะมาลงมือทำกันเลยเพื่อนๆนี่มะระก็ ต้มเอาไว้แล้วจ้ะนะสุกละ มะระลูกหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควรจ้ะ วันนี้ก็ทำ2เมนูเลยจ้ะนะ ฝรั่งไม่กินนะเพื่อนๆนะพี่แอนดี้ไม่กินจ้ะเมนูแบบนี้นะเขาจะกินแต่พวกแกงเขียวหวานแกงพะแนงแกงเผ็ดผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ยำลาบอย่างเงี้ยจ้ะนะ เมนูแบบพื้นบ้านแบบนี้เขาไม่กินจ้ะ จะใส่พริกลงไปเลยจ้ะไม่ต้องรอให้สุกนี่ใส่ไปอย่างนี้ ไม่ชอบเผ็ดก็อย่าใส่เยอะนะเพื่อนนะ เพราะน้ำพริกผัด อย่างเงี้ยจอยต้องใช้พริกผงจ้ะ ไปใส่พริกสดไม่ได้มันจะเหมือนผัด กะเพราเพื่อนๆนะ ต้องใส่พริกป่นไม่งั้นก็พริกแห้งอะจ้ะเอาไปทอด เอาไปคั่ว ตำพอบุบุจ้ะแล้วเอามาทำน้ำพริกผัดนะ คนให้เข้ากันจ้ะ จอยจะปรุงด้วยผงชูรสจ้ะไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะจอยจะกินผงชูรสจอยก็จะใส่ลงไป น้ำปลาจ้ะ แล้วก็มะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆนะจอยจะใช้มะขามเปียกที่แช่แข็งแล้วจ้ะเนี่ยใส่ลงไปเลย ใครจะใส่มะนาวก็ใส่ไปจ้ะใครอยากกินอะไรความเปรี้ยวมาจากไหนก็ใส่ไป นะแต่จอยจะใส่มะขามเปียกจ้ะเพราะมันได้เก็บได้นานเพื่อนๆ น้ำพริกจะได้เก็บได้นานเนาะจอยใช้สูตรนี้จ้ะ ถ้ายังเผ็ดไม่พอก็ใส่พริกลูกโดดลงไปด้วยจ้ะ พริกสดนั่นแหละ ตอนจะกินน่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆนั่นแหละจ้ะนะ ย้ำนะเพื่อนๆใครไม่อยากใส่พริกเยอะก็ไม่ต้องใส่นะกินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดจอย นี่จ้ะน้ำพริกผัดปลากระป๋อง กับผักสดๆในสวนจ้ะ อันนี้ก็มะระยัดไส้จ้ะต้มจืดมะระยัดไส้เนาะ มาจ้ามาทานด้วยกันเพื่อนๆมาจ้ะมากินข้าวกันเพื่อนๆหิวละ นะนี่แหละเมนูของจอยก็ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าจอยเก็บ ในผักในสวนนั่นแหละเพื่อนๆมากิน ไม่ค่อยได้ซื้อผักจ้ะช่วงนี้ เพราะเราปลูกเองไงปลูกที่ว่าจอยชอบกินอ่ะ จอยก็เลยไม่ไปซื้อจ้ะ พวกแครอทจอยไม่ปลูกเพื่อนๆซื้อถุงเดียวไม่ถึงปอนด์อ่ะ กินจะไม่หมด ผักสลัดจากสวนจ้ะ น้ำพริก สูตรของจอยจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ อาจจะไม่เหมือนของเพื่อนๆนะ แต่ถ้าว่าใส่พริกสดอ่ะลงไปอ่ะ มันจะเหมือนผัดกะเพราเลยเพื่อนๆนะ ถ้าเราตำพริกสดกับกระเทียม แล้วไปผัดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กะเพราก็เหมือนกับผัดกะเพราปลากระป๋องอะ บ้านจอยเขาส่วนใหญ่เขาจะใส่พริกผงจ้ะ นี่จ้ะ แต่บางคนเขาจะใส่ไอ้นี่นะ เขาไม่ใส่น้ำมะขามเปียก เขาจะใส่มะนาว ถ้ามะนาวไม่พอเขาก็จะใส่หอมดงหอมแดง แล้วแต่คนจะทำอะเพื่อนๆนะ จอยไม่ใส่จ้ะ จอยใส่แค่นี้แหละ ก็อร่อยแล้ว สมัยก่อนแม่จอยเขาจะทำอย่างเงี้ยจ้ะเนาะ ตอนไปหักข้าวโพดอย่างเงี้ย สมัยก่อนจอยจะไปหักข้าวโพด คือถ้าว่าทำเมนูอย่างอื่นอ่ะ มันก็กินกันไม่ครบทุกคนนะเพื่อน แม่จอยเขาจะทำน้ำพริกผัดปลากระป๋อง แล้วก็แกงส้มเนาะ หามะละกอมาแกงส้มใส่ปลากระป๋อง แล้วก็แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ มะเขือจ้ะ อันนี้มะระเมื่อกี้เข้าปากเนี่ย มะระขี้นกจะขมขมเพื่อนๆ อร่อย จอยชอบกินของแบบนี้อย่างนี้ไง นี่ก็ขม นี่ก็ขม <laughs> บอกเขากลัวเขาไม่รู้ ขมจ้ะ มาจ้ะทุกคนมากินด้วยกัน เพื่อนจะเห็นจอยกินแต่ข้าวกับน้ำพริกเนาะช่วงนี้เนาะ จอยอยู่เมืองนอกจอยก็เหมือนจอยอยู่เมืองไทยจ้ะเพื่อนๆ อยากกินอะไรจอยก็ทำอ่ะ ผักอยากกินอะไรเราก็ปลูกเงี้ย แต่จอยจะเลือกปลูกแต่ผักที่จอยชอบนะเพื่อนๆนะจอยไม่ไปปลูกอันไหนที่ไม่ชอบจอยไม่มาปลูกให้รกพื้นที่เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยเปลืองพื้นที่จอยนะเพื่อนๆนะ เปลืองเวลาเสียเวลาจอยเปล่าๆอันไหนที่เราไม่กินเราก็ไม่ปลูกจ้ะ มาจ้ะ อันนี้จอยได้หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกลับมาจากทำงานก็ หมักหมู กับวุ้นเส้นจ้ะ ยัดไส้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละแล้วเพิ่งมา จอยก็เอามาต้มจืดก่อนที่จอยไปสวนเมื่อเช้าเนี่ยจ้ะ จอยชอบปลูกผักไอ้ไหนที่มันแบบว่าเราชอบชอบจริงๆนะเพื่อนที่จอยเช่าสวนอยู่เนี่ยนะ จอยเช่าเอาไว้ปลูกเฉพาะผักที่จอยชอบ แล้วก็ผลไม้ที่จอยชอบจ้ะ อันไหนที่จอยไม่ชอบกินจอยก็จะไม่ปลูก ลมแรงแรงเพื่อนๆวันนี้ มืดเร็วแล้ว แล้วเวลาก็เปลี่ยน เวลาที่อังกฤษเดี๋ยวก็เปลี่ยนจ้ะ จะช้ากว่าเมืองไทย1 ชั่วโมง ปีนี้ได้กินผักคุ้มจ้ะนะ พูดถึงเรื่องผักเนี่ยวันเนี้ย ได้กินผักคุ้มมาก คุ้มค่า คุ้มค่า การเสียเวลา ที่จะไปรดน้ำพรวนดินเพื่อนๆ อร่อย กินกับสาคูไส้หมูนะเพื่อนๆนะ วางไว้ตรงนี้ ผักมันกรอบนะเพื่อนๆที่เคี้ยวดังๆเนี่ย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเพื่อนๆ บางทีจอยก็ใส่มะเขือเทศนะเพื่อนๆนะ เนี่ย จอยมาดัดแปลงเองอีก สูตรแม่ไม่พอ จอยมามะเขือเทศใส่ช่วงที่ว่าจอยมีมะเขือเทศเยอะๆ ปีไหนถ้าจอยปลูกมะเขือเทศเยอะๆ กินไม่ทันจอยก็มาทำใส่เนี่ยแหละจ้ะทำน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกผัดปลากระป๋องน้ำพริกผัดหมูอะไรอย่างเงี้ยจอยทำไปทั่วของจอยอะจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเยอะๆอย่างเงี้ย ทำน้ำพริกอ่อง น้ำพริกเผาอะไรไปทั่วอยู่ นี่มันไอเศษ ค่อนไอ้มะเขือเพื่อนๆไม่ใช่เน่านะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ของมะเขือเนี่ย มันติดกับมะระนี่มะระขี้นก ลูกใหญ่นะเนี่ย ไม่กินดิบๆก็ เอาไปลวกก่อนก็ได้นะ แต่อันเนี้ยขมจริงๆเพื่อนๆขมมาก ไม่ต่างอะไรกับบอระเพ็ดอะ พันเนี้ยขม ขมมันบอระเพ็ดอะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบนะ มันก็ขมจริงๆนะเพื่อน น้ำอยู่ตรงไหนนี่หาน้ำก่อน เริ่มเผ็ดละ เสียดายมันปลูกมาแล้วกินให้หมด กินอีกคำให้ดู ก่อนจะไป กินคนเดียวเพื่อนๆคลิปมันจะยาวไม่ใช่อะไรหรอก โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ